จำอ่ะมันมันรันทดแบบเนี้ยคนนั้นคนนั้นอ่ะต้องเรียกตัวเองว่าเป็นควายแล้ว
อืม ครับ
นี่คือท่าทีของพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์นะฮะ
คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปโหวตนะคะว่าเอ๊ะจะมาขอเขาแบบนี้มันจะง่ายแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพักการครู่เดียวค่ะแล้วช่วงหน้าจับได้แล้วคุณผู้ชมมันจะมีหื่นอยู่ตัวหนึ่งชอบ
อืม
ฮะ
ขึ้นรถเมล์ไปเบียดเบียดแล้วจับจิมมี่เด็กผู้หญิง
ฮะ
แล้วมันตะเวนทำแบบนี้ไปทั่วเลยนะคะ
โอ้โฮ
จับได้สักที
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า นาจเงิน
น้ำทะเลที่เย็นและใสสะอาดที่ที่ปลาค่อยๆเติบโต เป็นแหล่งกำเนิดสิ่งล้ำค่า นั่นคือแซลมอนจากนอร์เวย์ แซลมอนนอร์เวย์ลงตัวกับอาหารทุกมื้อ เพราะแหล่งที่มามีความสำคัญ
กลับมาแล้ว Oreo สีชมพู Limited Edition ที่ตามหา โอกาสสุดท้ายห้ามพลาด หมดแล้วหมดเลย พิเศษซื้อ Oreo ลุ้นรางวัลกว่า สองแสน บาท วันนี้ถึง สิบห้า กันยายนนี้
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่ Centrum Silver ห้าสิบ plus สูตรเพื่อวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน บี หนึ่ง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ Centrum Silver ห้าสิบ plus
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
ถ้าหมอบอก ทำได้แค่ไหนเราก็จะสู้แค่นั้นถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเราก็จะสู้ ความหวังของแม่ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ถ้าลูกคลอดออกมาครบสามสิบสองประการเนี่ยคือดีที่สุดหวังให้เขาแข็งแรง แค่นั้น
และมีวันต่อไป
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
โคโค่เลิฟน้ำมะพร้าวที่ทำให้เบล สดชื่น เหมือนมีความรักเลยอะ น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เบลล่าดื่มทุกวัน โคโค่เลิฟ
โลชั่นหน้าหอมส่วนปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะ ไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Tom Ford Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน สามสิบ วัน ใหม่กลิ่นเบอร์รี่ หอมหวานเบอร์รี่นานาพันธุ์
เลย์แตกหน่อยปะ sour cream เน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ ลองแล้วจะ love Lay's Stax ลองเลย
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วน มี เอช เอ็ม บี ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน
จับได้แล้วนะครับคุณผู้ชมไอ้หื่นที่ไปก่อเหตุจับจิมิเด็กเนี่ยหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพเลยแล้วมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพตอนมันก่อเหตุได้ชัดเจนด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้ชวนขึ้นเหนือไปที่กลางเมืองเชียงใหม่กันหน่อยบอกเลยว่างานนี้ห้าเสือกลางเมืองเชียงใหม่มีหนาวสถานแน่นอน
ฮะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษของฝ่ายปกครองฮะไปทลายบ่อนกลางเมืองแล้วจับนักพนันได้โอ้โหเป็นร้อยคนพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุดเลยครับ ประเทศไทย โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็น